อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับท่านครับ ศูนย์รวมแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นทุกรายการนะครับพี่ๆครับสนใจรายการไหน อยากจะเก็บรายการไหนโทรมาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับพี่ๆครับหรือว่ารายการจองนะครับแต่ละรุ่นแต่ละรายการถ้ามียอดผมก็จะลงแบ่งปันในช่องอยู่เรื่อยๆนะครับพี่ๆครับหรือโทรมาสอบถามได้ท่านใดมีข้อมูลในรายการจัดสร้างไม่ว่าจะเป็นรายการใหม่ๆที่กำลังจะจัดสร้างหรือว่า รายละเอียดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสามเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับเบอร์นี้เพิ่มเบอร์มือถือนะพี่นะจากเบอร์มือถือนะครับพี่ๆครับสนใจก็ทักมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆครับอ่ะแน่นอนนะครับช่องของเรานะครับเป็นช่องรายการหลักๆแบ่งปันวัตถุมงคลพระเครื่องหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นทุกรายการนะฮะแต่ก็มีหลายๆครูบาอาจารย์นะครับมาแบ่งปันด้วยนะครับรายการหลักๆรายการสวยๆนะครับพยายามเอารายการที่สร้างน้อยๆนะครับ รายการอนาคตก็ว่าได้นะครับพี่ๆครับต้องบอกว่า คัดมาลง ในช่องให้พี่ๆได้เอาไปเก็บเอาไปใช้พุทธคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น พุทธคุณเรื่องความเชื่อความศรัทธานะครับหรือว่าพุทธพาณิชย์นะครับพี่ๆครับอนาคตยังไงก็ ไม่พลาดนะครับพี่ๆครับอ่ะ วันนี้นะพี่นะตามที่ได้พูดไว้นะครับจะเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่คีบธีระปัญโยนะครับพี่ๆครับเหนือดวงปู่คีบธีระปัญโยเหนือดวงเก้ารอบนะครับวัดป่าสุทธาวาส จังหวัดนครพนมนะครับเป็นเหรียญเหนือดวงเก้ารอบเป็นเหรียญรูปไข่หันข้างสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้รับชมความสวยความงามก็จะมีเนื้อนวะ เนื้อทองแดงนะครับแล้วก็เป็นล็อกเก็ตนะพี่นะเป็นล็อกเก็ตมาแบ่งปันพี่ๆ
ของอะ
นะครับรายการนี้ต้องบอกว่าสวยแชมป์เลยนะครับพี่ๆครับ
กินได้ยัง
เหนือดวงหลวงปู่คีบนะครับธีระปัญญูเหนือดวงเก้ารอบต้องบอกว่า รายการนี้สร้างไม่เยอะนะครับพี่ๆครับ มีรายการไหนบ้างเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดนะครับเนื้อทองคำจัดสร้างเพียงสิบเก้าเหรียญบนโลกนะครับราคาจองก็ แปดหมื่น นะพี่นะเนื้อทองคำนะครับพี่ๆครับ ราคา เนื้อเงินนะครับเนื้อก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำรายการที่สองนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำรายการที่สองจัดสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญ นะครับก็จะมีลุ้นหน้ากากทองคำเต็มแผ่นด้วยนะพี่นะแล้วก็เนื้อเงินลงยานะครับรายงานรายการที่สามก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ น่าเก็บมากๆนะครับแล้วก็มีเนื้อเงินธรรมดานะครับเนื้อเงินธรรมดาต้องบอกว่าจัดสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแต่ว่ามีรายการพิเศษนะพี่นะลุ้นตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็ลุ้นลงยาจีวร ลุ้นตอกเก้ารอบนะครับแล้วก็ไม่ตัดปีกลุ้น จานมือนะครับหลังหลังเรียบจานมือนะด้วยนะพี่นะ สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับราคาจองก็ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาวัตถุมงคลของหลวงปู่กระโดดขึ้นนะพี่นะ จาก ราคาจองก็จะสูงกว่าราคาจองนะครับพี่ๆครับมาดูเนื้อนวะโลหะนะฮะจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแบบนี้นะครับนี่กล่องแบบนี้เนื้อนวะโลหะนะครับก็จะมีลุ้นหน้ากากทองคำนะครับตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็ไปลุ้นไม้ตัดปีก จานมือหลวงปู่หลังเรียบนะพี่นะแล้วก็ลุ้นต่อเก้ารอบ หนึ่งในเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญก็จะมีรายการลุ้น ตามที่ได้แจ้งไปนะครับแล้วก็มีชนวนมวลสารนะพี่นะเนื้อชนวน แช่น้ำมนต์นะครับรายการนำเลิกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับราคาจองก็สี่ร้อยนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับจัดสร้างเพียงห้าร้อย ห้าร้อยบนโลกนะครับห้าร้อยเหรียญบนโลกนะครับก็จะประมาณเออราคาจองเท่าไหร่นะสามร้อยนะพี่นะน่าจะประมาณสามร้อยอัลปาก้าซาตินนะครับ มาดูเนื้อทองแดงกันครับเนื้อทองแดงมี จะแบ่งออกเป็นอยู่สี่เนื้อ อ่าก็จะประมาณสี่เนื้อนะพี่นะมีทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงผิวรุ้งทองแดงรมดำ นะครับทองแดง ออกมันปูรมมันปูนะพี่นะแล้วก็ทองแดงชนวน รายการนี้จัดสร้างเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นก็จะมีลุ้นหน้ากากทองคำนะครับลุ้นตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็ รายการเซอร์ไพรส์อื่นๆนะครับก็จะมีลงยาจีวรอะไรก็แล้วแต่ก็จะประมาณนั้นนะครับต่อเก้ารอบก็จะประมาณนั้นราคาจองต้องบอกว่าตอนจองนี่สองร้อยนะพี่นะเนื้อทองแดงนี่ครับเนื้อทองแดงก็จะเป็นกล่องแบบนี้ นะครับเนื้อทองแดงก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้รับชมรายละเอียด ความสวยความงามเพิ่มเติมกันนะครับพี่ๆครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ผมมีเพื่อนฝูงอยู่นะครับที่เขามีเก็บไว้เยอะนะพี่นะที่เขาเก็บไว้เยอะเก็บเป็นลังก็มีนะครับแต่ละคนก็ผมก็แบ่งแบ่งปันมาถ้ามีออเดอร์จากลูกค้าผมก็ตามเก็บมาให้ได้นะครับราคาต้องบอกว่า บวกบางๆขอค่าน้ำชากาแฟนะครับบวกบางๆขอค่าน้ำชากาแฟนะครับ บวกบางๆไม่ใช่จากรายการจองนะพี่นะรายการจองที่ผมผมผมก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ย ราคาขยับขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับผมขอบวกบางๆจากราคาที่ผมแบ่งปันมานะครับ บวกบางๆจากราคาที่แบ่งปันมา เหรียญรายการแรกนะครับมาดูเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับนี่กล่องสีออกครีมครีมแบบนี้นะครับขอบแดงๆเอ้ยขอบสีทองนะครับครีมขอบทอง นะครับพี่ๆครับรายการนี้ นี่ครับ นี่คือทองแดงผิวรุ้งนะครับหนึ่งในหนึ่งหมื่นเหรียญนะพี่นะหนึ่งในหมื่นหมื่นเหรียญมาดูความสวยความงามเป็นเหรียญรูปไข่เต็มองค์สวยงามนะพี่นะเป็นเหรียญรูปไข่สวยงามมาก นะครับนี่คือเหนือดวงปู่คีบเก้ารอบนะพี่นะหลวงปู่คีบธีรปัญโยพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินนะครับพี่ๆครับสิริอายุตอนนี้หลวงปู่รู้สึกว่าจะ ร้อยเก้าปีนะพี่ร้อยเก้าปี แต่หน้ากล่องเขียนไว้ร้อยแปดปีนะพี่ก็จะประมาณนี้แหละนะครับพี่พี่ครับเลขโค้ด run number เก้าห้าห้าโอ้โหเลขสวยมากครับพี่พี่ครับต่อโค้ดชัดเจนนะพี่นะต่อโค้ดชัดเจนด้านบนก็จะเป็นชื่อหลวงปู่นะครับหลวงปู่คีบธีรปัญโญนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเหรียญเหนือดวงรูปไข่สวยงามนะครับดูเอา นะครับ เป็นพับ แห่งอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับอนาคตไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะ และตอนนี้ ไม่มีการจัดสร้างแล้วนะครับพี่ๆครับไม่มีการจัดสร้างแล้วนะครับไม่มีการจัดสร้างเพิ่มเติมแล้ววัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับพี่ๆครับ นี่คือรายการวัดจัดสร้างนะพี่นะเป็นรายการวัดจัดสร้างนะครับดูหน้ากล่องนะครับเป็นเหรียญเนื้อดวง นะครับ นี่จังหวัดนครพนมสาย ท่านใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่ ตามเก็บวัตถุมงคลของหลวงปู่อยู่นะครับพี่ๆครับดูนะฮะผิวรุ้งโอ้โหดู ดูผิว ดูจีวร โอ้โหลูกพี่ครับสวยแชมป์เลยพี่สวยแชมป์เลยรายการนี้เลขโค้ด run number หนึ่งศูนย์หกครับ หนึ่งศูนย์หกโอ้โหเพิ่งได้สองเหรียญพี่เกินยาวไปนะครับพี่ๆครับโอ้ ดูนะฮะ โอ้โหสวยแชมป์พี่สวยแชมป์มีโต๊ะ ถ้ามีโต๊ะเนี่ยโอ้โห โต๊ะประกวดนี่ผมว่า บันเทิงนะพี่นะถ้าลงโต๊ะถ้าตั้งโต๊ะประกวดนี่อ่ารายการนี้มีทองแดงนะครับแค่นั้นเองนะครับผมแบ่งปันมากับเพื่อนแค่สองเหรียญนะครับก็ หลายเหรียญอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมแบ่งปันมาทีละรอบนะครับรอบ รอบหนึ่งก็ประมาณไม่เกินสิบเหรียญแต่ละรายการนะครับก็ แบ่งปันมาก็แบ่งปันต่อนะครับทางช่อง YouTube มาดูเหรียญเนื้อนวะกันนะครับพี่ๆครับเนื้อนวะก็จะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะครับกล่องสีแดงแบบนี้ ขอบสี ทองนะครับเห็นไหมครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับไปดูความสวยความงามกันนะฮะ นี่นะครับ ชุดนี้ผมแบ่งปันมากับเพื่อนฝูงนะฮะก็ได้มาสามเหรียญนะครับพี่ๆครับ นี่คือเนื้อนวะโลหะนะครับพี่ๆครับสวยงามเลย เลขโค้ด run number หนึ่งหนึ่งเจ็ดรวมกันได้เก้าผลรวมเป็นเลขมงคลครับเลขเก้าเลขมงคลสวยงาม ถามว่าเคาะทำไมไม่รู้เหมือนกันครับมือพาไปนะครับอย่าว่ากันเลยเพิ่มอรรถรสในการรับชมเท่านั้นเองแน่ ดูนะครับเนื้อนวะพี่ดูเส้นสายรายละเอียด ร่องหูดูจีวรดูเกศาโอ้โหครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชื่นชอบเลยนะพี่นะดูนะด้านล่างก็จะเป็นเหนือดวงนะครับ ไปดูด้านหลังกันครับ เป็นพระใหม่อยากให้เก็บอยากให้สะสมนะฮะเลขโค้ด run number หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับใครรู้เรื่องอักขระเลขยันต์คอมเมนต์เข้ามาบอกได้ทีนะครับบอกได้นะครับพี่ๆครับตอกนอหนูนะครับ ชัดเจนนะครับวัดป่าสุทาวาสจังหวัดนครพนม นะครับดูขอบตัดเป็นลักษณะของตัดฉีกนะพี่นะเหรียญแบบนี้ รอยปั๊มตัดฉีกนะครับพี่ๆครับ อ้าวรายการแรกผ่านไปเดี๋ยวผมต้องซีลใหม่เพราะถุงเขาไม่ดีแล้วนะครับอ่ะ รายการต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเนื้อนวะเหมือนกันพี่ เห็นไหมครับพี่ๆครับ สวยงามเลยนะครับพี่ๆครับ เลขโค้ด run number สองสองเจ็ดเฮ้ย เดี๋ยวนะพี่นะ เหรียญแรกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเหรียญนี้สองสองเจ็ดโอ้โห ผมก็ตกใจผมนึกว่าเลขมันซ้ำกันนะพี่นะ อ่าผมนึกว่าเลขซ้ำกันนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเหรียญแรก เหรียญที่สองสองสองเจ็ดเอาแล้วครับบันเทิงแล้วเลขสวยๆทั้งนั้นเลยพี่เลขสามหลักสวยๆทั้งนั้นเลย ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามรับประกันแท้ตลอดชีวิตครับพี่ๆครับทุกรายการที่ออกจากมือของเรานี่คือเหนือดวงหลวงปู่คีบธีรปัญโยนะครับพี่ๆครับวัดป่าสุทาวาสจังหวัดนครพนมพี่ จังหวัดนครพนมครับท่านครับ เอาไปเก็บ เอาไปไว้ขึ้นคอให้ลูกให้หลานพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับบารมีหลวงปู่ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศและก็ทั่วโลกครับท่านครับมาดูเหรียญนี้สวยแชมป์ครับพี่ นี่คือเนื้อนวะ ผิวออก น้ำทองแจ่มๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวจะดึงกล้องให้มารับชมกัน นี่นะฮะ สวยงามอลามแท้แลตะลึงครับท่านครับ รูปไข่หลวงปู่หันข้างเลขโค้ด run number หนึ่ง หกเจ็ดโอ้ ลูกพี่ครับ เลขสวยๆทั้งนั้นเลขต่ำๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ เลขต้นๆทั้งนั้นเลยนะครับศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามนะครับมีแบ่งปันอยู่ โทรมาสอบถามได้นะครับแต่ถ้าของหมดนะครับก็จะต้องรอประมาณ สองถึงสาม วันนะครับผมก็ต้องสั่งมาจากเพื่อนนะครับแต่ก็ราคาบวกค่าน้ำชากาแฟตามที่ได้แจ้งเบื้องต้นนะพี่นะบวกไม่เยอะนะครับบวกไม่เยอะ พอได้ค่าน้ำชากาแฟนะครับพี่ๆครับอ่ะ รายการต่อไปเหนือดวงเก้ารอบกล่องสีแดงทึบๆหนาๆแบบนี้สังเกตว่ากล่องจะมีความหนาแตกต่างกันนะครับพี่ๆครับ นี่เลย เป็นล็อกเก็ตนะพี่นะล็อกเก็ตฉากทองคำ นะครับฉากสีทอง นะครับเป็นล็อกเก็ตฉากสีทอง นี่นะครับพี่ๆครับเป็นหลวงปู่ดูนะฮะหันข้างอมยิ้ม โอ้โห ลูกพี่ครับไม่สวยแบบนี้จะหาแบบไหนครับ ที่มีเสียงเพลงเข้ามาไม่ใช่อะไรนะพี่ เสียงเพลงอยู่ข้างบ้านเขาเปิดนะครับเขาได้เงินหมื่นดิจิตอลนะครับ <laughs> เขาได้เงินรัฐบาลพี่ผมไม่ได้กับเขานะครับโอ้โหน่าน้อยใจไหมล่ะ เออเสียภาษีก็เสียภาษีด้วยกันอยู่นะพี่นะ เหนือดวงนะครับฉากทองลงยาจีวรดูนะฮะเป็นล็อกเก็ตนะพี่นะ ล็อกเก็ตสวยงามมาดูด้านหลังกันครับ เลขโค้ด run number แปดสองสามครับพี่ๆครับ หลวงปู่คีบธีระปัญโยวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม นี่คือล็อกเก็ตฉากทองหลวงปู่หันข้าง เต็มไปด้วย ความเมตตาดูรอยยิ้มหลวงปู่ครับท่านครับ โอ้โหครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม สนใจรายการ แนะนำไปนะครับพี่ๆครับเป็นเหนือดวงปู่คีบวัดป่าสุทธาวาสโซโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับเป็นเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้เหนือดวงหลวงปู่เปื้องก็ยังเหลือนะครับหลวงปู่เปื้องก็ยังเหลือหลวงปู่เกษมก็มีนะพี่นะเหนือดวงปู่เกษมก็มีนะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆที่ ถามหานะครับเป็น รูปถ่ายซีเปียรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็มีแบ่งปันอยู่นะครับก็ยังมีแบ่งปันพอเหลือนะครับพี่ๆครับศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสาม ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด ทุกการ รับชมนะครับพี่ๆครับมีรายการไหนสวยๆลงแบ่งปันก็จะได้ ทันเหตุการณ์กันนะครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดนะพี่นะบางท่านโทรมาก็ หมดแล้วอย่างเงี้ยหมดแล้วอย่างงี้ก็ มันเสียดายนิดๆพี่เสียดายนิดๆคือ บางทีนะแต่ละรุ่นแต่ละรายการนี้ เราเจอแล้วเราชอบนะพี่ไม่ใช่รายการหลักหมื่นหรอก รายการหลักพันหลักร้อยนี่แหละแต่ว่าดูแล้วชอบดูแล้วถูกอกถูกใจนี่ มัน มันไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้ถึงเหรียญอื่นคนอื่นก็จะมองว่าสวยกว่าแต่ว่าเราถูกใจเหรียญนี้แล้วนี่ แน่นอนนะครับเราก็จะมีความรู้สึกเสียดายนะฮะเหมือนผมหลายๆหลายๆครั้งเหมือนกัน คือ ดูแล้วถูกโฉลกนะครับ หลวงปู่ได้บอกว่าดูแล้วใช่ดูแล้วถูกโฉลกก็ เก็บได้เลยนะครับแม้กระทั่ง เป็นกำไลข้อมือ สองสามร้อยนี่พุทธคุณก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับพี่ๆครับอ่า ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อ รับชม ก็ขออนุญาตแจ้งอีกหนึ่งรอบจะเพิ่งเบื่อกันนะพี่นะศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสามไปแล้วคลิปนี้ยาวหน่อยพี่คลิปนี้ยาวหน่อยแพร่มเยอะไปแพร่มเยอะไปอ่า วันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนบางคนก็ทำงานก็เป็นกำลังใจให้คนใช้แรงงาน ทุกสายงานก็แล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ